นะครับ สุดยอดนะครับทุกคนนะ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ลุงกา ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ ถนนพระราม 4นะครับวันนี้ก็บรรยากาศ ปลายสงกรานต์นะครับเพราะว่า <laughs> เขาเริ่มที่จะหยุดกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนที่เล่นนะครับแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นนั่งรถตุ๊กๆไปเที่ยวไปเล่นนะครับที่ถนนข้าวสารแล้วก็ที่มิตรทาวน์นะครับก็ยังมีการเล่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ บรรยากาศพามาดูบรรยากาศตรงถนนพระราม 4นะค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับนะ ก็ ไหนๆก็มาพระราม 4นะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปหาของอร่อยๆกินกันนะครับนะ ที่สีลมนะครับนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเดี๋ยวตามผมมานะครับ โมเดอร์ ตุกๆเนี่ย ได้แล้วครับกล้วยอบน้ำผึ้งอัมพวานะครับแบบ มิกรวมเลยนะครับ โอเคไปเลยครับ วันนี้นะครับมาสรงน้ำพระหน่อยนะครับเนื่องในวันสงกรานต์ เนื่องในวันปีใหม่วันสงกรานต์ไทย มาสรงน้ำพระก็ขอให้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองนะครับยอดเงิน หลักแสนหลักล้านนะครับ มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับขอให้ข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยให้ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขครับ ลูกค้าทุกคนนะครับก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ที่ร้านyuan ming yuanนะครับเป็นร้านคล้ายๆแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีนนะครับนะมันจะมีแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็พวกหมูตุ๋นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็มีให้เราเลือกหลายอย่างหลายแบบนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เลือกสั่งไปแล้วนะครับเป็นเส้นหมี่นะครับหมูนะครับนะ แล้วก็มีไส้เพิ่มเป็นไส้แล้วก็ไส้หมูแล้วก็ไส้ไก่นะครับนะเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าอาหารที่จะมาเสิร์ฟหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยครับ จุดจวดครับ ครับทุกคนนะครับ หลังจากที่เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ อาหารก็จะมาส่งนะครับนะครับ คล้ายๆเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีเป็นเนี่ยนะครับ เป็นเส้นหมี่นะครับนะ แต่เขาไม่มีเครื่องปรุงให้เรานะครับ เราก็คือเหมือนกับว่าเขาปรุงมาให้แล้วนะครับ เนี่ยเขาจะใส่พริกนะครับ ใส่เป็นพริกเป็นน้ำมันนะครับ เรียกว่าเครื่องปรุงเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วนี่ก็จะเป็นไส้ไก่ไส้หมูนะครับ ที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เนี่ยทุกคนดูน่ากินไหมครับ สุดยอดนะครับ ทุกคนนะ อู้จุดจวดเลยนะครับ สำหรับความเผ็ดเนี่ยคือเผ็ดมากนะครับ ดูจากสีสันเนี่ยนะสุดยอดเลยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีนนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีนนะครับเนี่ยดูเส้นนะครับน่ากินมากนะครับ ทุกคนนะก็ ก่อนที่เราจะกินนะครับ ก็ถามข่าวถามข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เป็นยังไงเนี่ยสบายดีบ่ครับ ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับนะก็เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ทุกคนนะจวดๆเลยครับ โอเค ชิมก่อนแล้วกันนะครับ นะวันนี้นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเป็นกล้วยทอดอัมพวานะครับ ไม่ต้องไปถึงอัมพวาก็มีกล้วยทอดกินนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนดูช้อนนะครับแบบช้อนแบบใหญ่มากนะครับ บังเอิญเราปากเล็ก ๆ นะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ ว้าว เผ็ดแซ่บ อร่อยมากสุดยอด ลองดูเส้นหน่อยนะครับ เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมากนะครับ ทุกคน เป็นเส้นหมี่นะครับ นี่จะเป็นไส้นะครับ ไส้หมูเนี่ยจะ เขาตุ๋นจนเปื่อยนะครับ เวลาใส่เข้าปากไปเนี่ยละลายนะครับละลายในปากเลยนะครับ แซ่บมากนะครับ อร่อยมากครับ แล้วเขาใส่ถั่วเป็นเม็ดเลยนะครับ ถั่วนะครับ เป็นถั่วลิสงนะครับ อร่อยครับทุกคน อร่อยมากครับสุดยอด ทุกคนดูเครื่องในนะครับ เด็ดมากนะครับสุดยอดอร่อยครับ จริงๆแล้วหลอดเขาบอกว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้ใช้แบบนี้นะ จริงๆแล้วเขาให้จุ่มด้านนี้ไปนะแบบนี้ นะ แต่เราเข้าใจผิดกันนะครับว่าจะต้องเอาด้านนี้ขึ้นด้านงอขึ้นนะแต่จริงๆแล้วก็ให้ทำแบบนี้นะครับ อร่อยครับทุกคน ชามนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ200 บาทนะครับ ลองชิมหน่อย ลองดูกล้วยทอดอัมพวาหน่อยนะครับดูนะครับ เขาทำเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ทอดนะครับข้างในก็จะเป็นกล้วยนะครับ ฉ่ำนะครับน่ากินมากทุกคน หวาน อร่อยนะครับกล้วยทอดอัมพวา อันนี้ก็จะเป็นกล้วย อบน้ำผึ้งนะครับจะออกสี ม่วงๆหน่อยนะครับ อบน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็เอาไปชุบแป้งทอด นะครับ ข้ามรุ่นเลยนะครับ พริกจีนเนี่ยเขาจะสีสันแบบจัดจ้านมากนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ มันเผ็ดสู้พริกไทยไม่ได้นะแต่สีสันเขาจัดจ้านนะครับ หมดนะครับ อร่อย เกลี้ยงเลย ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับแฟนคลับนะครับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากครับ เยี่ยม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแดงเพลินช่อง PO เซราะกราวนะครับ โอ้น่ากินมากนะครับ กล้วยชุบแป้งทอด ของดีของอร่อยจากอัมพวา นี่ก็จะเป็นมันทอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผือกทอดนะครับเผือกทอดอัมพวา อร่อยครับ ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะครับเหงื่อยังออกเลย ความเผ็ดความแซ่บจี๊ดจ๊าดนะครับนะเลยทำให้เหงื่อออกเหงื่อเต็มหน้าเลยครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเขาพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีนเนาะก๋วยเตี๋ยวแบบเราไม่มีสิทธิ์ปรุงนะครับเพราะว่าเขาปรุงให้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อิ่มอร่อยมากนะครับถ้วยละ200กว่าบาทนะครับทุกคน ไม่ถูกไม่แพงแต่ก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะ <laughs> โอเควันนี้อิ่มแล้วนะครับก็โอเคนะครับวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาคุณแมวมองคนเรื่องเฮียนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube PO เซราะกราวนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ PO เซราะกราวนะครับ แล้วก็ที่ช่อง TikTok นะ P.O 2514นะครับแล้วก็ฝากช่องแฟนเพจ Facebook ไปด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นช่องใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ bye bye ครับทุกคน จุงกา สวัสดีครับ bye bye ครับไปแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศหลังสงกรานต์นะครับแถวถนนพระราม 4แล้วก็ศาลาแดงนะครับก็ดูบรรยากาศความเงียบเหงานะครับก่อนที่จะกลับมาวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบคนจีนนะครับ ก็อิ่มอร่อยมากๆนะครับวันนี้ก็ อิ่มแล้วก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ๊ายบายครับ